บักหุงเหิมนะคะ อันนี้คือบักหุงเหิมของดิฉันนะคะ นี่ สวัสดีค่ะ FC ทุกคนเนาะ มื้อนี้เห็นพี่ลินเฮ็ดกับข้าวไปแล้ว ตำแครอทใส่ไอ้นี่ ใส่แซลมอน มาแก้เปรี้ยวปากจักหน่อย ถือซะว่ามันเป็นบักหุงเหิมนะคะ ก็เลยเฮ็ดง่ายๆ อร่อยมาก สูตรนะ สูตรพี่ลินลองให้เบิ่งในคลิปแล้วนะคะ ตำแครอท ราคาถูก ราคาถูก ประหยัดด้วย รสชาติคือบักหุงเหิมนะคะ แบบ ต่อไปดิฉันจะไม่ซื้อบักฮุงอีกแล้วนะคะ พี่ลินก็สิเอาอันนี้เลยเนี่ย ช่วงตำบักหุ่ง ไอหมูทอดกระเทียม กินพร้อม เอาไว้ให้ลูกชาย ลูกชายบ่กินเผ็ด บักฮุงน่ะ บักฮุงอยู่ต่างประเทศนั่น แพงแพง หน่วยละ 700-800 บาทที่นี่ บางที่เนาะ ซื้อหลายก็เสียดายเงิน เพราะรู้อยู่แล้วคนเฮา เว้าบ่จบคากิน กินตำบักหุ่งได้ทุกมื้ออยู่แล้ว บางที่เปรี้ยวปาก บางที่เปรี้ยวปากมันบ่ แครอทอยู่นี่ถูก ถุงหนึ่งอะ เป็นนางออกไปซื้ออันถุงใหญ่ๆ นั่นไหม อันเสียงอันนี้เด้อ เสียงล้างจาน คืออันซุมอันหน่วยใหญ่ๆ นั่น แล้วก็เอามาฝาน ฝานตำมันสิเป็นคือบักหุ่งเหิมนี่แซ่บ ตั้งกล้องแบบนี้นี่แซ่บ บ่ผิดหวังปานนี้ต่อไป ลินสิบ่ซื้อเลยบักฮุ่งบัดนี้สิซื้อแต่แครอทหน่วยใหญ่ๆมาตำ บอกไปเลยว่าแซ่บสะใจมาก ตำแครอทตำแครอทใส่แซลมอนนี่เด้อ เคล็ดลับง่ายๆเลยใส่อันนี้ ใส่วาซาบิลงไปด้วย มันสิเข้ากันมากๆเลย เพราะว่าแซลมอนเนาะแซลมอนมันเข้ากันกับวาซาบิเด้ ใส่ผสมลงไปน่ะ ใส่ปลาร้า ใส่ผสมลงไปเลยตำมันสิเข้ากันมันสิแซ่บ บอกไว้เลยว่าได้ใจมาก แซ่บ ตำบักหุงเหิม บอกไว้เลยนะคะ บักฮุงราคาแพงบาทนี่สิบ่ได้เงินอีฉันเลยนะคะ มันแซลมอน แซ่บ ขึ้นดังหินๆ เนาะ แซ่บนัว อร่อย แซ่บ มาตอน กินเนี่ย กินใส่หยังก็บ่แซ่บคือใส่มือเนาะ ว่ามา กินเผ็ดจะอิ่มแล้ว อร่อยมาก เดี๋ยวยังไงวันนี้พี่ลินขอปิดคลิปแค่นี้ ยังไงไปลองทำกันดูนะคะ ที่นี่อร่อยเหมือนกัน แครอทเนี่ยตำแทนมะละกอก็อร่อยเหมือนกัน คิดซะว่ามันเป็นบักหุงเหิมนะคะ พี่ลินมื้อนี้ตำบักหุงเหิมใส่อันแซลมอนนะคะ เดี๋ยวยังไงพี่ลินขอปิดคลิปแค่นี้ ไปลองทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ